ไคโตะครับ เจ้าก็ตื่นแต่เช้าแท้ เว้ยตื่นมาออกกำลังกายแต่เช้าเลยครับ ออกกำลังกายเสร็จค่อยกินข้าวเนาะเนอะเฮ้ยเบิ่งเห็ดหน้าตา ขา ขาน้องไคโตะดีดปิ้ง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 ไคโตะมองใหญ่เลย ทำไมไม่มีใครมาอุ้มนะ <laughs> จำมาเลยให้ให้ ให้ให้ มาเลยลูก มาเลย ไอ้จ้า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  ไอ้จ้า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  ลาหิวเข่าไป หิวข้าวหรือยังน้องไคโตะ ไคโตะแล้วหิวเข่า แล้วเสียงไม่กินเข่า ไคโตะパパとご飯食べましょうฮะ ไคโตะหิวข้าวแล้วนะ
ไคโตะもご飯食べるの？
อืมไคโตะもご飯食べるかなไอ มาไคโตะมากินข้าวเร็วๆ กินข้าวกับป๊าป๊าเร็วๆ ของน้องไคโตะข้าวต้มผักรวม ของป๊าป๊ามีนี่ ขนมปังกล้วยโยเกิร์ตข้าวโพด แล้วก็นม แล้วก็เค้กนะคะ อาหารเช้า นี่ มาไคโตะ <laughs> ขั้นกรอมกรอมเนี่ย ขั้นกรอมกรอมเนี่ย โอ้ยไคโตะนั่นเดปะปันโนอาชิวะมากุรานินาตะ อืม อาชิวะมากุรานินาตะ อืม อืม มาไคโตะ ご飯食べるよไคโตะ เอากินน้ำ อืม มา โอ้ยอย่าเล่นเถอะลูกเว้ยขาแล้วเอาไปทายป้าป้าอาชิมิเตะ
<laughs>
โอ้ยเด้ผู้สื่อนโกหังจะไหน
うん。遊びながら食べる。
กินเก่ง อร่อย โออิชิ มาม อืม <laughs> ไข่ตัวน้อนนะกะกุร ท้องน้องไข่ตัวห้องรับกินอาหาร หันมามา หันหน้ามาในถอโอ้ย หันหน้ามาหน่อยเร็วๆพี่พี่ เอฟ ซี จะดูน้องไคโตะว่ากินข้าวอร่อยไหม กินข้าวอร่อยไหมอร่อยครับอร่อยครับเอามามามาโอ้ยมันกับแป้นเปียกเปื้อนไปเหมือนตะไคโตะ น้องไคโตะนี่กินข้าวชนิดว่าไม่ต้องใส่กันเปื้อน เพราะว่าน้องไคโตะมักกินไม่เลอะ แต่มื้อนี้เราห่วงพอ ว่าป้าป้าโมมิเตรุ
うん。
อืม อยากให้พ่อดูอยากให้ป๊าป๊าดูว่าน้องกินข้าว น้องอยากให้ป๊าป๊าดูว่าน้องกินข้าวอ่า กินแข่งกันเลยลูกกินแข่งป๊าป๊า โอ้โออิชิโออิชิ อืม หลาคือเก่งแถวว่า อืม อืม เก่งมากมากเก่งมากมาก อืม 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 ทั้งกินทั้งมองดู ทั้ง ไข่ตัวทั้งกินทั้งห่วงป้าป้า ป้าป้าโออิชิโซทาเบรุนะ
うん。
僕も食べたいって
美味しいじゃん。<laughs>
น้องไข่ตุ๋มมักมองดูเวลาคนกินอาหารนะคะแล้วน้องก็จะหิวตาม อืม แซ่บหลายแซ่บหลายอืม ทั้งมองดูทั้งตัวเองก็กิน เออมันสิเข่าหูดัง อืม อืม อร่อยอร่อย กินเมิดทุกมือได้น้องไข่ตุ๋น อืมโออิชิเดโชอร่อยใช่ไหม อืม
これどこで買った？
หืม
うん、どこで買ったこれ。
อันดรอมで買ったの。
うん、うん。うん、美味しいの言ってたん。
美味しいな。
うん。
うん。
โออิชิเดสกะ ป๊าป๊าถามว่าซื้อขนมปังมาจากไหนอร่อยจังเลย มาม่าก็เลยบอกว่าของอร่อยมาม่ารู้ดี โอ้ยกินดีๆนะเถ่าพ่อใหญ่หันสายแลกขวาเนาะเจ้าเนาะขานี่บ่อยู่ซื่อๆเด้
ことばかりを連続的に言ってるのは問題なんです。そういうことを言ってるのがやっぱりこう、国民はどうなのっていうふうに思い始めちゃうっていうことですね。やはりあのほとんどの方話してみてもですね、ヘンリー王子が主導しているという認識はないんですね。やはりメーガン妃がやっぱりあのヘンリー王子のこと、
อืม ไข่โต
言葉は悪いですけども操ってんじゃないかというふうに見てる人が大半だと思います。
โออิชิไคโต
これヘンリー王子、
大平さんお話ししたことあるんですか？はい。お話ししたことある。ヘンリー王子とメーガン妃と。あ、もちろんない。はないですか。
はある弱点が。それは天気。曇りや雨だと発電効率が低下してしまうのです。
これはありますよね。
それを克服しようと世界中で開発競争が始まっているのが次世代型太陽電
โอ้น้องไคโตะกินเกลี้ยงเลย
企業ってどこまでやればいいんだろう。
อือหือกินเกลี้ยงเลย
こうした中、企業依存型ともいえる従来のシステムから転換し、稼ぐ力を取り戻そうとする模索が始まっています。
เก่งมากเลยไคโตะ ไคโตะเก่งมากๆเลยกินหมดเล
この企業では外部からの。
ย
うん。
今度ไคโตะは豆腐食べるかな。
人類が直面しているエネルギー問題。風力、地熱など再生可能エネルギーの活用が広まる中で、
豆腐。うわ。
世界が注目しているのが太陽の力。
あ。กินน้ำเยอะๆลูก
地球上に降り注ぐ太陽のエネルギー。もしもこれを全て電気に変換できたら、世界中で使っているエネルギーを一気に賄えちゃうんだとか。
กินน้ำเยอะๆค่ะ อื
太陽光で発電する太陽電池は脱炭素社会において大注目の存在なんです。
ม เอากินน้ำหลายๆกินน้ำเยอะๆมันจะได้ขับถ่ายง่าย
ところが現在の太陽電池にはある弱点。
เฮ้ เฮ้ เฮ้ยยิ้มหวานแต่เช้าเลย เฮ้ย เฮ้ยแก้มมันถ่วมดังเหรอได้ลูก แก้มมันถ่วมดังแล้ว แต่ว่าคุณป้าบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ ตอน ตอนลูกชายของแกเล็กๆอยู่นะคะ ตอนนี้เรียนมหาลัยแล้ว ตอนเล็กๆอ่ะ ไม่มีดั้งเลยนะคะ แต่พอโตขึ้นแบบ ไม่รู้ว่าดั้งมาจากไหนนะคะ เด็กญี่ปุ่นมักจะเป็นแบบนั้นแหละค่ะ ตอนคลอดออกมาใหม่ๆนะคะ ดั้งฮักๆ พอใหญ่ขึ้นจากว่ามาแต่ใส รอดูนะคะ รอดูของน้องไคโตะ ทีแรกคลอดออกมานี่ จมูกโด่งนะคะ พอตอนนี้น่ะ กินข้าวแก้มท่วม แก้มท่วมดั้งหมดแล้วเนี่ย เห็นมาเนี่ย เห็นไหม ไอ้จ้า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 ไอ้จ้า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  เออ เออ อย่ามาชี้หน้ามาม่านะ <laughs> อย่ามาชี้หน้ามาม่านะ ไปอาบน้ำปะ เดี๋ยวมาม่าเตรียมน้ำให้อาบนะ ไปอุฟุโรนะ อุฟุโรให้ดูนะ ครับ อากาศ เออ สิกินอาหารโปรตีนเต เออ เริ่ม กินข้าวบ่อิ่มครับ สิกินอาหารโปรตีนครับ ไอหมาน้อย ไอหมาน้อยของใครเนี่ย ของใครเนี่ย ของใครเนี่ย อ่าน เนี่ย นี่ เพิ่นกินข้าวอิ่มมันดึง กินข้าวอิ่มแล้วบัดนี้ดึงเขาไปหาปากบ่ได้ เพราะว่ามันแน่นท้องมันว่า เออ เออ <laughs>